สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวตั้งกินแซ่บอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่าวตั้งได้ครับผม เนื้อย่างติดมันพี่น้อง ใส่กับตำถั่ว ถั่วแหล่ <laughs> มาพี่น้องมา ต้องเว้าหลายใหญ่ห้าง ชิมตำถั่วพี่น้อง ไก่กับฮ้องใส่บัดเอา อื้อหือ อื้อหือ ตำถั่วแซ่บพี่น้อง ย่างใหม่ๆ พี่น้อง เอาหอดปีนกันเลย อื้อหือ อื้อหือ เนื้อคืออยากหยาบตัวหนึ่งพี่น้อง ดึงก็บ่ขาด อื้อหือ โอ้ หยาบพี่น้อง หยาบวะ คุยกับตำถั่ว ถืองวดเถาคือเลยพวกพี่น้องเอ้ย
3 นาที
บ่ได้หมักหลายพี่น้อง ใส่แต่รสดีกับแบบกระเทียมพอเลย เดี๋ยวกินแล้วตอนมันติดมันพี่น้อง มันแซ่บ โอเคครับพี่น้อง <coughs> คลิปนี้บ่าวตั้งต้องลาไปก่อน คลิปมันหยาบ <laughs> ต้องพ้อใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม